เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ครับ Toyota Vios ปี 03 ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับ 1.5 ตัว E นะครับ มี Airbag ด้วยพวงมาลัย Power เกียร์ออโต้หน้าเดิมหลังเดิมครับ ประตูเดิมๆ ขายเพียง 58,000 บาทนั่นเอง พร้อมใช้พร้อมเที่ยวครับ รถสีสันเดิมๆบางๆครับ ภายในสวยสมบูรณ์เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง คุ้มๆเลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยจะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย 58,000 บาทสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ